วัสดีค่ะ อีฟจาก Star Guidance Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการอ่านไพ่ทำนายดวงความรักประจำเดือนกรกฎาคมสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมนะคะ หรือผู้ที่มีวันเกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 14 มีนาคมนะ มาช้าแต่มานะคะ <coughs> เสียงหายด้วย <laughs> โอ้ยจะเป็นหรือยังนะโควิด <laughs> ดูแลสุขภาพกันให้ดีๆนะคะ ช่วงนี้มันยังระบาดอยู่นะ ข่าวอาจจะไม่ได้ออกถี่เหมือนเดิม แต่ก็ยังมีคนติดอยู่นะคะ คนใกล้ตัวอีฟตอนนี้ก็ติดกัน ไปบ้างแล้วนะคะ ก็ดูแลตัวเองดีๆนะ เดี๋ยวทีนี้มาดูกันนะคะว่า ชาวลัคนาราศีกุมนะ ดวงความรักเป็นอย่างไรบ้าง ขอโทษในความกล้องสั่นนะคะ แล้วก็คุณภาพเสียงก็อาจจะยังไม่ดีเหมือนเดิมนะคะ ให้โอกาสอีฟหน่อยนะคะ โอเค บอกกันเลยว่าลัคนาราศีกุมนะคะ ในช่วงนี้มีความต้องการทางเพศสูง <laughs> นะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะชอบ เกี่ยวกับเรื่องเซ็กอะช่วงนี้หมกมุ่นในเรื่องตรงนี้ก็ได้นะคะ บางคนอาจจะเป็นเพศเดียวกันก็ได้นะ คืออันนี้ไม่ได้ว่าหรือไม่ตำหนิอะไรนะ แต่พูดให้ฟังว่ามันค่อนข้างเด่นในเรื่องของกลุ่มคนที่เป็น LGBTQ อะนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีความ เขาเรียกว่าอะไรอะ โดดเด่นนิดนึงนะ ในเรื่องของเพศ ในเรื่องของอารมณ์แบบนี้นะคะ ชอบแบบ มีแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ เซ็กที่มันไม่ปกติอาจจะไม่ใช่2คนอะไรแบบเนี้ยเป็นอย่างนี้ก็ได้นะในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ในเรื่องความรักก็แฮปปี้ดีนะคะ อย่างที่บอกไปช่วงเนี้ยอาจจะเน้นไป ในเรื่องของการอารมณ์นิดนึง อันนี้ต้องดูต้องระวัง ถ้าสมมติว่ามันเป็นคู่ของเราอยู่แล้ว เป็น partner ของเราอะไรอย่างเงี้ย ก็โอเค อีฟไม่ได้เป็นห่วง แต่อีฟเป็นห่วงในของคนที่เป็น one night stand หรือเป็น relationship ที่มันแบบ มันไม่ได้ชัดเจนนะคะ มันมีโอกาสที่มันอาจจะเกิดในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บได้เหมือนกันนะ โรคทางเพศอย่างเงี้ยต้องระวัง ต้องมีการป้องกันใช่ไหม หรือในเรื่องราวที่มันไปพัวพันเกี่ยวกับรักสามเศร้าอันเนี้ยต้องระมัดระวังให้ดีนะคะ คนที่เราดิวอยู่หรือคนที่เราคุยอยู่ตอนนี้อาจจะมีความบอสซี่นิดนึงนะ ทำให้เราไม่พออกไม่พอใจ นะคะ หรือว่าเราทำอะไรบางอย่างที่มันขัดอกขัดใจผิดศีลธรรมกับเราแบบเนี้ยก็ได้ นี่ต้องดูให้ดีถึงเตือนตั้งแต่อันแรกที่ไพ่ขึ้นมาว่าในเรื่องของเซ็กในเรื่องของอารมณ์ในเรื่องของเพศตรงนี้ระวังนิดหนึ่งนะ ทีนี้แนวโน้มในอนาคตนะคะมันกล้องมันอาจจะเห็นไม่ครบทุกใบนิดนึงนะคะ พอดีว่าไอ้ที่วางของอีฟมันเอียงนะมันถ้าสมมติว่าเราวางให้เห็นทุกใบกล้องมันจะไอ้ตัวฐานมันรับน้ำหนักไม่ได้ต้องขออภัยด้วยนะ แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ เดี๋ยวเราจะได้พบเจอคนถูกใจนะ หรือว่าคนที่เราดูอยู่มันก็มีโอกาสได้พัฒนาไปต่อ ในถ้าหมายถึงในช่วงเดือนเนี้ยทุกๆสิ่งทุกๆอย่างมันเหมือนขับเคลื่อนด้วยพลังความรักอะเกี่ยวกับเรื่องโรแมนติก เกี่ยวกับเรื่องนั่นแหละ 18 บวกทั้งหลายนะคะ คนที่ไม่ถึง 18 บวกอุดหูไว้นะคะ อย่ามาฟังนะ <laughs> แล้วก็ภาพไพ่โดยรวมอะค่ะ เราอาจจะมีความสับสนลังเลในใจบางคนอย่างที่บอกไปอะค่ะ มันด้วยเดือนนี้ในเรื่องของเซ็กในเรื่องของสภาวะอารมณ์มันสูงอะเราจะเลือกทำอะไรต้องคิดให้ดีนิดนึง ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะกลายเป็นว่าคิดมากในอนาคตนะคะ กลายเป็นว่ามันจะ ทำให้เราต้องมีเรื่องคิดเยอะไปอีกอย่างเงี้ยนะ ความสัมพันธ์ความรักมันอาจจะยังดูตึงเครียดไปนิดนึง สำหรับบางคู่บางกรณีนะ เหมือนกับว่าชอบควบคุมกันน่ะ ต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งคุมเกม หรือว่า ยอม ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยอมสยบเขาแบบนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวทีนี้ไปดูตามสถานะกัน เริ่มจากคนมี คู่ชัดเจนดีกว่า มีแฟนแล้วเป็นไงกันบ้างนะ คนมีคู่นะคะ ถ้าเราอยากจะมีลูกอะนะ มีโอกาสที่จะมีได้เหมือนกัน แต่ว่ามันออกแนว อยากเตือนคนที่ไม่อยากมีมากกว่านะ คนที่ไม่ได้มี plan ไม่ได้ คือมันแบ่งได้หลายกลุ่มอะ สำหรับที่อีฟอ่านไพ่นะ อีฟรู้สึกว่าในกลุ่มคนที่แบบว่ามีก็ได้ไม่มีก็ได้ ไม่ได้คิดว่ามันจะมีอะ มันอาจจะมีโอกาสมีก็ได้ เพราะฉะนั้น อย่างที่บอกว่าช่วงนี้เรื่อง 18 บวกค่อนข้างมาแรง เราอาจจะต้องระวังหน่อยนะ บางทีอาจจะตั้งครรภ์โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจอะ หรือไม่ได้คาดคิดมาก่อนนะคะ แต่ถ้าคนที่อยากมีอยู่แล้วอะ ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีที่อาจจะสามารถมีได้เป็นช่วงเวลาที่ถูกต้องแหละนะ ที่ควรจะมีนะคะ ใครมีบุตรยากช่วงนี้โอเคนะ สำหรับคนมีคู่ มีเกณฑ์การเดินทางได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ เข้าใจกันมากขึ้น มันอาจจะมีเรื่องบอสซี่ บอสซี่ จุกจิกจุกจิกนิดนึง ไม่ว่าอาจจะเป็นเรากับเราที่ทำต่อคู่รักหรือคู่รักทำต่อเราก็ได้นะคะ เนี่ยไพ่ใบนี้ก็ยังออกมานะ คือมีความจุกจิกชอบตัดสินชอบบ่นชอบจุกจิกจู้จี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ นิดนึง แต่ว่าสิ่งที่เขาบ่นและจุกจิกจู้จี้ของเราหรือของเขาเนี่ย มันอาจจะทำให้เราได้เรียนรู้อะไรมากขึ้นก็ได้ มันอาจจะเป็นข้อเสียที่เราจะต้องปรับปรุงสักทีอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ดูว่ามัน work นะ ในสิ่งที่เขาบ่นหรือในสิ่งที่เราบ่นเนี่ย มันก็ turn out อ่ะ คือมันออกมาดีอ่ะ มัน work อ่ะนะคะ ทีนี้เดี๋ยวไปดูนิดนึงว่าแฟนเราหรือคนที่เราคบอยู่ไม่ว่าจะเพศไหนก็ได้นะ เขารู้สึกยังไงกับเรานะคะ เดือนนี้ไพ่มันขึ้นมาน่าจะเป็นกลุ่ม LGBT ซะเยอะนะ ที่แบบว่าช่วงนี้อาจจะมาฟังนะ มันเป็นสถิติอะนะคะ ยังไงคอมเมนต์มาบอกกันได้นะ ใครเป็นกลุ่ม LGBT ไหม หรือเข้าไปตามไป follow ใน IG อีฟก็ได้นะคะ ชื่อ starguidance.tarot นะ เดี๋ยวแปะไว้ให้นะคะ ความรู้สึกที่คนรักมีต่อเรา เขาก็ใจเย็นเนาะ <chuckles> เป็นเราหรือเปล่านะที่เป็นเด็กดื้อของเขาเนี่ย ชาวราศีกุม นะคะ คือเขาเหมือนฟีลผู้ปกครองเราเหมือนกันนะ คือหลายๆอย่างเหมือนเขาจะต้องเป็นคอยควบคุมเราเนี่ย ไพ่เนี้ยออกมาบางคนอาจจะ เมื่อกี้ที่บอกค่ะ ชอบควบคุมกัน หรือจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยอมสยบเนี่ย เป็นเราหรือเปล่านะคะ ที่ต้องอยู่ใต้โอวาทของเขา คือบางทีเขาก็รู้สึกเหนื่อยหน่ายใจกับสิ่งที่เราทำกับคำพูดที่มันกลับกรอกหรือเชื่อถือไม่ได้ของเราเนี่ย มันดูเหมือนเด็กๆอะนะคะ เหมือนเขาต้องคอยควบคุม แต่ว่าสิ่งเนี้ยมันก็เป็น playfulness นะ มันก็เหมือนเป็นสีสันในชีวิตเขาเหมือนกันที่เขาคิดตรงเนี้ยค่ะ ยังไงเขาก็ยังมั่นใจที่จะยังมีเราอยู่ในชีวิตต่อไปนะ เร็วๆนี้เขาอาจจะมีการบรรเลงรักนะคะ อย่างที่บอกไปทำไมมันโดดเด่นแบบนี้ ไม่รู้นะ แต่อีฟอ่านแบบเนี้ยมันมี express your love ด้วยอะนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็มีโอกาสที่จะเกิดเรื่องอย่างว่าได้ อะไรที่อีฟแนะนำไปก็ลองไปปรับใช้ดูนะ เดี๋ยวทีนี้ไปดูแนวโน้มความรักในอนาคตต่อ มันจะเป็นยังไงต่อไป The World โอ้ ยินดีด้วย โห ดีจังเลย ความรักความสัมพันธ์นี้จะดำเนินไปได้อย่างดีนะคะ มีความมั่นคง มีความชัดเจนในความสัมพันธ์มากนะคะ นี่ let your friend help you wedding นะคะ trust มันมีไพ่ wedding แล้วก็ trust ออกมาแล้ว สำหรับคนที่ยังไม่ได้แต่งงานนะ มีโอกาสที่จะได้มีข่าวดีอะ มีเรื่องของการวางแผนการแต่งงาน เมื่อกี้ก็บอกไปเกี่ยวกับเรื่องการมีลูกด้วย บางคนที่มีบุตรยากอะค่ะ ช่วงนี้ค่อนข้าง work นะ ความรักความสัมพันธ์มันจะอยู่ในจุดที่มั่นคง แล้วก็ลงล็อกมากยิ่งขึ้นยินดีด้วยนะคะ เดือนนี้หลายๆเดือน หลายๆ เขาเรียกอะไร ลัคนาราศีที่อ่านไปเนี่ย ความรักดูชัดเจนขึ้นนะ ครึ่งปีหลังแล้วอะไรก็ดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวทีนี้ไปดูบทสรุปกันนะ ไพ่อยากบอกอยากเตือนอะไรไหม อ๋อ โอเค เรื่องอะไรต่างๆนานาที่มันเป็นเรื่องอดีตที่มันไม่ดี ผิดหวังเสียใจ ไม่ชัดเจน ข้อผิดพลาด อะไรต่างๆนานา คือทิ้งให้มันเป็นอดีตไปค่ะ มันอาจจะไม่ได้สามารถมาฟังดวงแล้วแบบ โอ้โห ฉันตัดสินใจได้เลย แฮปปี้เลย หรือรู้สึกดีขึ้นเลย มันอาจจะทำไม่ได้ขนาดนั้นเนาะ ในความเป็นจริง แต่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะ พยายามอยู่กับปัจจุบันให้เยอะกว่าอดีตนะ แล้วก็คิดถึงอนาคตนะคะ เนี่ยเห็นไหม ความ ไพ่ก็บอกว่าเดี๋ยวเรากำลังจะมีความสุขนะคะ มีเบบีตัวน้อย มีครอบครัวที่มั่นคงนะ ก็ยินดีด้วยนะคะ ไม่มีอะไรต้องระวังมากมาย นอกจากความคิดของเราที่มันยึดติดอยู่กับสิ่งที่มันพลาด ที่มันผิดหวัง ที่มันเสียใจไปแล้วนะคะ รีมูฟมันออกไปให้ได้นะ เป็นกำลังใจให้จ้า เดี๋ยวต่อมามาดูสถานะของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไม่ชัดเจนบ้าง เป็นยังไง เป็นยังไง โอเค สำหรับใครหลายๆคนนะที่อาจจะคุยอยู่หลายคนแล้วก็อยู่ในสถานะของความไม่ชัดเจนจะเลือกใครดีจะยังไงดีเหมือนเราน่าจะเคลียร์ใจตัวเองได้เราน่าจะเห็นแสงสว่างน่าจะเห็นคนคนหนึ่งเนี่ยแหละที่มันพอที่จะเป็นไปได้แล้วพอที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้เพราะฉะนั้นถ้าใครมีคนคุยเยอะหรือมีความซับซ้อนนะคะในช่วงเดือนนี้เราจะดีขึ้นเราจะรู้สึกว่าใครมันชัดเจนกับเราคือเราจะเห็นอะเราจะเห็นได้ชัดเจนขึ้นนะทีนี้ไปดูความรู้สึกของคนคนนั้นกันว่าตอนนี้คนคนนั้นที่เราดิวที่เราคุยอยู่เขารู้สึกยังไงกับเรานะคะ คือจริงๆอะเขาก็อาจจะรู้สึกว่าเราเข้าใจยากเข้าถึงยากนะหรือมีบางอย่างที่ยังแตกต่างกันอยู่เยอะแล้วก็ ความพร้อมอะไรต่างๆนานามันไม่มีมันอาจจะเป็นเรื่องของการเงินก็ได้เป็นเรื่องของทัศนคติมุมมองความเป็นอยู่ของครอบครัวฐานะทางสังคมหรืออะไรก็แล้วแต่บางทีเขาก็รู้สึกว่ามันเหมือนไม่แมทไม่เหมาะนะคะหรือว่า เหมือนเราเป็น High rank อย่างงี้ก็ได้มั้งเหมือนกับ เราสูงเกินไปหรือเรา มันเป็นได้หลายกรณีนึกออกไหมมันอาจจะหมายถึงว่าเราสูงเกินไปหรือเราไม่เทียบเท่าเขาอะแบบนี้ก็ได้แล้วมันอาจจะอยากมีความรู้สึกว่ามันดีลยากแล้วอาจจะอยากออกไปในความสัมพันธ์นี้มันดูค่อนข้างขัดแย้งกับเมื่อสักครู่นี้ที่อีฟอ่านนะว่าเราจะแบบสแกนได้ว่าใครคือคนที่เราจะคุยต่อไปเนี่ยขอเปิดเพิ่มหน่อยแล้วไงต่อ อ๋อ เออ นะแต่ว่าเขาเนี่ยก็เหมือนพิจารณาในความสัมพันธ์นี้อยู่เหมือนกันนะคะคืออะไรเขาอาจจะพยายามมองในข้อดีข้อเสียแล้วอะไรที่มันแบบพอมองข้ามได้เนี่ยเขาอาจจะแบบมองข้ามแล้วก็ทิ้งความรู้สึกที่ไม่ดีอะไว้เบื้องหลังนะคะแล้วก็พร้อมที่จะดำเนินความสัมพันธ์ต่อไปได้มากให้มันดำเนินต่อไปได้อะประมาณนี้นะมันได้ไพ่ของคนคู่กันอยู่นะไพ่ King of Swords กับ Queen of Swords แต่ไพ่2ใบเนี้ยเป็นไพ่ของคนที่มี แบบเขาเรียกอะไรนิสัยเหมือนหัวดื้อหัวแข็งมีความคิดเป็นของตัวเองอีโก้สูงเพราะฉะนั้นน่ะถ้าเขาเป็นยังไงอะเราก็ดูจะเป็นอย่างนั้นน่ะมันเลยดูเหมือนกับเข้ากันได้ค่อนข้างยากหรือมีบางอย่างที่มันโอเคมันเข้ากันได้ดูเคมีมันโอเคแต่ บางปัญหามันดูก็เป็นปัญหาเป็นเหมือนปัญหาโลกแตกที่แก้ไขไม่ได้แบบเนี้ยค่ะนะก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลาแล้วก็ค่อยๆปรับตัวกันไปนะ โอเคขอสรุปหน่อยขอเป็น Romance Angel อย่างเดียวแล้วกันนะ Finance and Career Playfulness แล้วก็ Past Life Relationship ค่ะ ความสัมพันธ์เนี้ยต้องปล่อยให้มันเป็นไปเรื่อยๆ อย่าไปรีบเร่งเร้านะคะ มันก็มีโอกาสที่จะดำเนินต่อไปได้ ช่วงนี้อาจจะโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินเป็นพิเศษก่อน อย่าเพิ่งไปอินในความรักความสัมพันธ์มากนะคะ ค่อยๆเรียนรู้ศึกษาดูใจกันไป ด้วยไพ่เดือนนี้ที่มีเรื่อง 18 บวกเข้ามา เราอาจจะเร่งรีบก็ได้ คือเราอยากจะแบบรู้จักเขาสัมผัสเขานะ อยากจะไปเข้าใกล้ถึงขนาดนั้น แต่อาจจะทำให้เขาอึดอัดจนต้องเดินออกมาก็ได้นะ ก็อย่ารีบเร่งจนเกินไปนะจ๊ะ เดี๋ยวทีนี้ไปดูคนโสดกันบ้าง คนโสดของขาดหรือเปล่า ไปดูกัน ไปดูกัน หรือแอบรักคนมีเจ้าของปะเนี่ย โอ้ เดวิลก็ออกมาอีกนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของ คนโสดในเดือนนี้มันยังอยู่ในจุดที่ก็ไม่รู้จะทำยังไงกับความสัมพันธ์เหมือนกันนะคะ ก็อาจจะยังไม่ได้อยากได้ใครที่ เข้ามาในชีวิตของเราแบบเป็นตัวเป็นตนจริงๆนะ อาจจะแบบอยู่ในกลุ่มของพวก one night stand หรือ friend with benefit อย่างตรงนี้ค่ะ ก็เตือนไว้ให้ระมัดระวังรู้จักป้องกันนิดนึงนะ อาจจะเป็นเพราะว่าความผิดหวังหรือผิดพลาดอะไรบางอย่างไปแล้วในอดีตมันเลยทำให้เรายังฝังใจอยู่ยังออกจากความสัมพันธ์หรือความรู้สึกตรงนั้นไม่ได้นะคะ ยังมีความ เสียใจอะไรอาวรณ์อยู่เยอะเลย แล้วก็ไม่รู้จะต้องทำยังไง มันเหมือนแบบใครพูดก็ช่วยไม่ได้อะ มันยังติดอยู่ตรงนั้นจริงๆอะนะคะ เดี๋ยวไปดูกัน แล้วไพ่แนะนำอะไรได้บ้างล่ะ ถ้าเราติดอยู่แบบเนี้ย ต้องสู้นะ ต้องสู้จึงจะชนะ <chuckles> จริงๆแล้วอะเรามีความรักหรือเรามีโอกาสที่จะพบเจอกับใครบางคนนะคะ ที่เขาค่อนข้างจะ fulfill ความรู้สึกที่มันขาดหายของเราได้ เพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องพยายามก้าวออกมาจากความผิดหวัง ความเสียใจตรงนั้น แล้วต้องต่อสู้กับความรู้สึกของตัวเอง จิตใจของตัวเองเนี่ยแหละนะ เมื่อเราออกมาได้แล้วเราน่าจะพบเจอกับใครสักคน อาจจะเป็นเนื้อคู่ อาจจะเป็นคนที่แบบทำให้เราเห็นว่าเฮ้ยที่ผ่านมามันไม่มีคุณค่า มันไม่มีความหมายเลยอะนะคะ ลักษณะนี้ เดี๋ยวเพิ่มอย่างนี้นะ ขอไพ่ Romance Angel หน่อย Worth waiting for นะ Attraction มันเจอกันเราน่าจะสปาร์กกันแหละ Healing Family Issue นะคะ ตรงนี้มันอาจจะหมายถึงเราอาจจะเป็นคนที่มีปมก็ได้ มีปมในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าจะต้องมีในเรื่องครอบครัวอย่างเดียว เราอาจจะเป็นคนที่ชอบคิดในเรื่องอดีตหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นแล้วเราออกมาไม่ได้แบบนี้ก็ได้นะ หรือพื้นฐานของสังคมหรือครอบครัวที่เราเป็นอยู่อ่ะ มันบางทีมันเป็นแบบ อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังนะ บางคนแบบพ่อแม่เลิกลากันหย่าร้างกัน เราเห็นตัวอย่างหรือเราเห็นอะไรที่มันไม่ดีตรงนั้นแล้วเรากลัว หรือเราอาจจะเคย พบเจอประสบการณ์นั้นมาแล้วมันทำให้เราไม่อยากจะ เปิดใจหรือกลัวการเปิดใจอ่ะ เหมือนพอมีเหตุการณ์ไม่ดีเกิดขึ้นครั้งนึงเราก็ฝังใจไปตลอดเลยแบบเนี้ย กลายเป็นคนที่ระมัดระวังตัวเองมากจนมากมากซะจนเกินไปอ่ะนะคะ เป็นในลักษณะนั้นได้ก็เป็นกำลังใจให้นะ พยายามเปิดใจนะคะ มีคนดีๆที่รอคอยเราอยู่นะ อย่าปิดกั้นหรือเครียดจนเกินไป ยังไงฝากติดตาม IG starguidance.tarot ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะใส่ไว้ให้ใน description นะ แล้วก็ อีฟมีดวงรายวันโพสต์ไว้ใน IG มี Pick a Card ให้เล่นนะคะ รับดูดวงส่วนตัวด้วยทักมาพูดคุยกันได้นะคะ ไว้เจอกันนะ ใครมาฟังกันคืนนอนหลับฝันดีนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ